ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil สองสามีภรรยานะครับที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในความสัมพันธ์ แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็เพิ่งจะเป็นพ่อและแม่ของลูกนะฮะ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ทั้งคู่จึงตัดสินใจซื้อโต๊ะกาแฟตัวหนึ่งมา และมันก็เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาเลยนะครับ จะกลายเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายเรามาดูในภาพยนตร์ที่ The Coffee Table หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องด้วยผู้หญิงวัยกลางคนที่ชื่อว่ามาลีนะครับ ซึ่งกำลังทรมานจากอาการเจ็บท้อง เธอกำลังจะคลอดอยู่แล้วนะครับ หลังจากดิ้นรนอย่างหนักในที่สุดเธอก็ได้ให้กำเนิดบุตรที่มีสุขภาพแข็งแรง โดยแทนที่ความทุกข์ทรมานด้วยความสุขอันล้นเหลือ ฉากตัดกลับมาอีกครั้งในไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะครับ โดยเราเห็นมาลีและสามีของเธอที่ชื่อว่าเจซัสพร้อมด้วยลูกแรกเกิดของพวกเขา ตอนนี้พวกเขาอยู่ในร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งพนักงานขายกำลังวางโต๊ะกาแฟราคาแพงเอาไว้นะครับ โดยมีรูปปั้นผู้หญิงชุบทอง2ตัววางอยู่บนโต๊ะด้วย เขาอ้างว่าโต๊ะนี้มาจากสวีเดน และมันแตกยากมากๆ มันเป็นสินค้าที่ดีที่สุดในร้าน เจซัสรู้สึกประทับใจและก็ต้องการซื้อมันครับ แต่มาลีเนี่ยไม่เห็นด้วย ก็เลยส่งผลให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน เจซัสไม่พอใจแล้วก็บ่นว่ามาลีมีสิทธิ์พูดในทุกสิ่งในชีวิตของพวกเขา รวมถึงการตกแต่งบ้านด้วย และเขาก็กล่าวเสริมนะครับว่าเธอตัดสินใจที่จะมีลูกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเขา และยังเลือกที่จะตั้งชื่อว่าคาเยทาโนซึ่งเขาไม่เห็นด้วย เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับ พนักงานขายก็บอกอย่างตื่นเต้นว่าชื่อของตัวเองก็คือคาเยทาโนเหมือนกัน แต่มาลีกลับรู้สึกไม่พอใจนะครับที่พนักงานขายคนนี้มีชื่อเดียวกันกับชื่อลูกของเขา และก็เรียกพนักงานขายคนนี้ว่านักธุรกิจที่น่ารังเกียจ อย่างไรก็ตามชายผู้ไม่หวั่นไหวกลับเริ่มพลิกโต๊ะอีกครั้งหนึ่ง โดยอ้างว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาซึ่งความสุขที่พวกเขาไม่อาจจะจินตนาการได้เลยทีเดียวแหละ นอกจากนี้เขายังบอกนะครับว่าแม้แต่แจกันเฟอร์นิเจอร์แม้กระทั่งการแต่งงานก็อาจจะพังทลายได้ แต่โต๊ะนี้เนี่ยจะไม่มีวันพังเด็ดขาด ในขณะเดียวกันนี้ทารกก็เริ่มร้องไห้ออกมานะครับ มาลีจึงด่าพนักงานขายคนนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินออกไปอย่างโกรธ หลังจากนั้นเจซุสก็ตัดสินใจซื้อโต๊ะตัวนี้ถึงแม้ว่าจะขัดใจภรรยาของเขาก็ตาม เขาถามพนักงานขายให้ตอบตรงๆนะครับว่าพนักงานขายเนี่ยชอบมันจริงๆหรือไม่ แต่พนักงานขายกลับตอบปฏิเสธอย่างไม่คาดคิด แต่อย่างไรก็ตามเจซุสไม่เปลี่ยนใจและก็ทำข้อตกลงเพื่อที่จะซื้อขายต่อไป ในฉากต่อไปนะครับเราจะเห็นเจซัสกำลังดิ้นรนยกโต๊ะขึ้นบันไดไปยังห้องของเขาเอง เมื่อทั้งคู่มาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเขา พวกเขาก็ได้รับการต้อนรับจากเพื่อนบ้านชั้นบนและก็รูทลูกสาวของเธอ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะผูกมิตรกับเพื่อนบ้านชั้นบนและลูกสาวของเธอหรอก แต่เพื่อนบ้านก็ตื่นเต้นนะครับที่จะได้เห็นทารก แต่ดูเหมือนเด็กหญิงรูทอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี แม่ของเธออ้างว่าอาจจะเป็นเพราะแฟนของเธอ แต่รูทก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าเขาไม่ใช่แฟนของเธอ แค่เป็นคนที่แอบรักเธอเท่านั้น และเธอก็จะไม่ยอมรับเรื่องนี้ด้วย หลังจากการสนทนาสั้นๆนะครับมารีก็เดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอและผู้หญิงข้างบ้านก็เดินลงบันไดไปด้วยเช่นกัน เมื่ออยู่ตามลำพังรูธก็เข้ามาหาเจซัสและก็เปิดเผยอย่างน่าตกใจว่าความสนใจในความรักของเธอเนี่ยคือเจซัสก็คือพูดง่ายๆมาสารภาพรักเจซัสนั่นเอง ปรากฏว่าเธอพยายามจูบเขาในลิฟต์นะครับแต่เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงเธอ มาถึงตรงนี้หญิงสาวผู้หลงใหลก็ได้ขอให้เจซัสเขียนบทกวีรักเพื่อที่เธอจะเอาไปใช้ในโครงการที่โรงเรียน เจซัสส่งบทกวีบางบทให้กับเธอนะครับแต่เธอก็เข้าใจผิดนะครับว่านี่เป็นสัญญาณของความสนใจแบบโรแมนติก แย่ไปกว่านั้นนะครับเธอยังขู่ว่าจะแสดงข้อความให้กับพ่อแม่ของเธอดูด้วยและเธอก็ขอร้องให้เจซัสเนี่ยหนีไปกับเธอด้วยกัน แต่เจซัสปฏิเสธนะครับแล้วก็เตือนเธอว่าเธออายุแค่13ปีในขณะที่เขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีภรรยาและมีลูกแล้ว เมื่อรุธยังคงดื้อดึงนะฮะผู้ชายคนนี้ก็หงุดหงิดแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเธอทันทีและยังตะโกนไล่เธอออกไปด้วย ต่อมานะครับเจซัสก็กำลังจัดโต๊ะในห้องนั่งเล่นในขณะที่มารีกำลังป้อนนมลูกน้อย ไม่นานเขาก็สังเกตว่ามีสกรูเพียงแค่4ตัวเท่านั้นแทนที่จะต้องใช้5ตัวในการยึดกระจกให้เข้าที่ เขารู้สึกโกรธมากนะครับจึงรีบโทรไปหาพนักงานขายเพื่อขอซื้อสกรูที่หายไป พนักงานขายก็ขอโทษในความผิดพลาดและก็ตกลงที่จะส่งมอบในทีหลัง หลังจากนั้นทั้งสองสามีภรรยาก็ยังคงโต้เถียงถึงเรื่องโต๊ะอยู่ดีนะครับมารียังคงปฏิเสธว่าไม่ชอบโต๊ะอันนี้เพราะว่ามันแพงเกินความจำเป็นหลังจากโต้เถียงกันอย่างดุเดือดเธอจึงตัดสินใจไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของชำเนื่องจากพี่ชายของเจซัสและแฟนสาวของเขาจะมาเยี่ยมดูลูกน้อยในวันนี้ด้วย เธอวางลูกน้อยลงบนโซฟาและก็ขอให้สามีดูแลจนกว่าเธอจะกลับมา เจซัสก็ขอให้เธอเอาไวน์มาให้เขาหน่อยแต่เธอปฏิเสธโดยเธอบอกว่าถ้าเธอดื่มไม่ได้เขาก็ไม่ควรที่จะดื่มเหมือนกันทันทีที่มารีจากไปเด็กน้อยก็เริ่มร้องไห้ออกมาไม่หยุดดังนั้นเจซัสจึงเปิดเพลงให้ฟังเขาทำทุกวิถีทางนะครับแต่ทารกก็ยังคงไม่สงบเจซัสจึงอุ้มเขาขึ้นมาแล้วก็เดินไปรอบๆห้องนั่งเล่นเขายังพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของลูกน้อยด้วยการโชว์โต๊ะกาแฟตัวใหม่ให้กับลูกน้อยดู แต่แล้วจู่ๆในฉากต่อมาภาพยนตร์ก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่มืดมนนะครับเมื่อเราเห็นว่าเจซัสสั่นทื่มแล้วก็มีเลือดเปื้อนตัวด้วย ปรากฏว่าเขาสะดุดโต๊ะกาแฟแล้วก็ทำให้กระจกแตกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเศษแก้วเหล่านั้นก็ได้ฉีกศีรษะอันบอบบางของทารกน้อยและก็ได้จบชีวิตทารกอย่างน่าเศร้า ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับมารีก็ยังอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อเธอได้พบกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งของเธอที่นั่น พวกเขาเริ่มสนทนากันและเธอก็แบ่งปันข่าวดีเกี่ยวกับการมีลูกหลังจากการรักษาเป็นเวลา2ปี ฉากก็ตัดกลับมาที่บ้านนะครับ เจซัสยังคงอยู่ในอาการตกใจ และพยายามทำความเข้าใจกับความสยดสยองดังกล่าว เขาเริ่มเอาเศษแก้วออกจากมือของเขานะครับ และทันทีนั้นมาลีก็โทรมาหาเขา แต่ปรากฏว่าเป็นเพื่อนของมาลีนะครับที่ต้องการแสดงความยินดีกับลูกของเขาเท่านั้น แต่เจซัสวางสายไปโดยไม่พูดอะไรทำให้มาลีคิดว่าแบตเตอรี่ของเขาคงหมด ในขณะเดียวกันเจซัสก็กลับมาสู่ความเป็นจริงในที่สุด และตระหนักว่าเขาต้องรีบดำเนินการอะไรสักอย่างกับสถานการณ์ตรงหน้าแล้ว เขาต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนที่มาลีจะกลับมา เขาอุ้มเด็กน้อยขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าทารกเนี่ยฉี่ราดด้วย เขาจึงเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับทารกอย่างระมัดระวังด้วยมือที่สั่น ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับ เขาก็ได้รับโทรศัพท์อีกครั้งจากมาลี แล้วก็ถามว่าเขาต้องการไวน์ชนิดไหน แต่เขาตื่นตระหนกไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนก่อนที่จะวางสายไปอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้มาลีไม่พอใจนะครับ และเธอก็ฝากข้อความเสียงแบบโกรธๆให้กับเขา โดยถามว่าทำไมเขาถึงวางสายอย่างหยาบคายหลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่เธอพยายามที่จะพูดดีๆ แต่เขาก็วางสายตลอดเลยเพราะเหตุใด ในทางกลับกันนะครับ เจซัสก็นำร่างกายของทารกที่เสียชีวิตแล้วไปวางไว้บนเปลเหมือนกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ต่อมาเขาก็มาทำความสะอาดในห้องนั่งเล่น แต่ก็ไม่พบอุปกรณ์ทำความสะอาดสักชิ้นเลย ชายผู้สิ้นหวังจึงกดกริ่งประตูห้องของรุธ และเธอก็ถามว่าเขากำลังวาดรูปอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยสีแดงหมดเลย เจซัสก็ตอบว่าใช่ และขอความช่วยเหลือหน่อย แต่เด็กน้อยก็สงสัยนะครับว่าเขาได้เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาให้กับภรรยาฟังหรือไม่ ชายคนนี้ก็เริ่มหงุดหงิดนะครับ และเขาก็บอกว่าเขาจะบอกกับภรรยาในบ่ายนี้ และทันทีนั้นแม่ของรุธก็ปรากฏตัวด้วย หญิงใจดีผู้นี้ตกลงที่จะให้เครื่องมือช่วยทำความสะอาดให้กับเจซัส แล้วรุธลูกสาวของเธอก็บอกว่าในช่วงบ่ายเธอจะไปบ้านของเจซัสเพื่อเอาอุปกรณ์นั้นกลับมา เมื่อเจซัสกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขานะครับ เขาก็ได้พบว่าพนักงานขายมาถึงเพื่อส่งสกรูแล้ว ชายคนดังกล่าวก็ขอโทษสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้น และเปิดเผยอย่างน่าประหลาดใจว่าโต๊ะดังกล่าวผลิตในประเทศจีนไม่ใช่ประเทศสวีเดน จากนั้นเขาก็เสนอที่จะช่วยใส่สกรูให้ แต่เจซัสปฏิเสธและพยายามไล่พนักงานคนนั้นออกไป อย่างไรก็ตามนะครับ ชายผู้น่ารำคาญก็เริ่มพูดพล่ามเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ และก็แนะนำว่าพวกเขาควรออกไปทานอาหารเย็น หรือดูหนังด้วยกันสักครั้งหนึ่ง พนักงานขายคนนี้ก็ได้บอกเจซัสว่าเขาชอบเจซัสมากๆ และพนักงานขายก็บอกว่ารู้สึกเหงา เพราะเขาไม่มีเพื่อนเลย แต่เจซัสรู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์นี้นะครับ แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเขาทันที จากนั้นเขาก็เริ่มทำความสะอาดเศษแก้วและเลือดทั้งหมดออกจากห้องนั่งเล่นอย่างทั่วถึง แต่เมื่อเขาทำความสะอาดไปมานะครับเขาก็เห็นว่าหัวของทารกที่ถูกตัดขาดอยู่ใต้เก้าอี้ทำให้เขาเกิดอาการตื่นตระหนกอย่างมากเจซัสเอื้อมมือออกไปแต่ก็เอื้อมไม่ถึงหัวนั้นสักที ทันใดนั้นข้อความจากมารีก็เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าเธอจะกลับมาถึงบ้านภายใน30 นาที เจซัสที่เป็นกังวลจึงรีบไปอาบน้ำทันทีนะครับแล้วก็เช็ดเลือดออกจากร่างกายของเขาอย่างสะอาด ต่อมาเขาก็หยิบผ้าพันแผลมาพันมือที่บาดเจ็บเอาไว้นะครับและพยายามประคองตัวเองเอาไว้ ไม่นานหลังจากนั้นครับเจซัสก็ได้ยินเสียงใครบางคนกดกริ่งที่ประตูหน้าบ้าน และเมื่อเขามองผ่านกล้องประตูหน้าบ้านเขาก็สังเกตเห็นว่าเป็นภรรยาของเขาที่กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาไม่อยากเผชิญหน้ากับภรรยาเลยนะครับเขาจึงมุ่งหน้าไปที่ระเบียงและคิดจะกระโดดลงไปแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเกิดความกลัว ในที่สุดเจซัสก็เปิดประตูและมารีที่เป็นกังวลก็ถามว่าทำไมเขาถึงใช้เวลานานมากในการเปิดประตู เขาจึงอธิบายว่าเขากำลังทำให้ลูกน้อยของพวกเขาสงบลงซึ่งไม่ยอมหยุดร้องสักทีและเจซัสก็อ้างว่าในที่สุดลูกน้อยก็หลับสนิทแล้วและไม่ควรไปรบกวนเขา เจซัสยังพูดถึงโต๊ะกาแฟที่บอกว่ามันพังแล้วซึ่งมันก็ทำให้มารีหัวเราะออกมาเพราะก่อนที่จะซื้อเนี่ยพนักงานขายบอกว่ามันพังยากมากๆเมื่อเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นมารีก็ชะงักเมื่อเห็นคราบเลือดบนพรม แต่เจซัสก็รีบอธิบายว่าเขาได้รับบาดเจ็บในขณะที่เขาเก็บเศษแก้วที่แตก แต่มารีหงุดหงิดนะครับที่คราบเลือดเต็มพรมและเช็ดไม่ออกเธอจึงมุ่งหน้าไปที่ห้องครัวจากนั้นในฉากต่อมาก็เห็นว่าทั้งคู่กำลังเตรียมอาหารเย็น ในขณะที่มารียังคงหัวเราะและก็ล้อเลียนโต๊ะกาแฟที่ไม่แตกหักของเขา เธอพูดติดตลกว่าเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อดูสีหน้าของเขาว่าเป็นสีหน้าที่แตกสลายมากเพียงใด ในขณะเดียวกันครับเจซัสผู้น่าสงสารก็กำลังเหงื่อท่วมตัวและตื่นตระหนกอยู่ภายในใจเพราะเขาหวาดกลัวเกินกว่าจะเปิดเผยความจริงอันน่าสยดสยองให้กับภรรยาเขารับรู้ ไม่กี่วินาทีต่อมามารีก็บอกกับเจซัสว่าเธอจะไปดูลูกและไม่นานเธอก็มาถึงที่ห้องและเกือบจะเข้าใกล้เปลที่ลูกน้อยนอนอยู่เจซัสก็มาถึงกระทันหันแล้วก็หยุดเธอเอาไว้ เขาขอให้เธอไปเตรียมอาหารให้เสร็จก่อนแล้วก็บอกว่าเขาจะดูแลเด็กเอง และชายผู้สำนึกผิดยังใช้โอกาสนี้บอกกับเธอว่าเขารักเธอมากๆและก็ขอการให้อภัยจากเธอหากเขาเคยทำร้ายเธอ เรื่องนี้ก็ทำให้มารีเข้าใจนะครับและเธอก็บอกว่าการทะเลาะกันทั้งหมดก็เกิดจากการที่ทั้งสองคนเป็นพ่อแม่มือใหม่ เธอเล่าให้เขาฟังว่าตราบใดที่พวกเขายังอยู่ด้วยกันแล้วก็พวกเขาจะผ่านพ้นทุกสิ่งที่เข้ามาได้ หลังจากนั้นไม่นานนะครับทั้งคู่ก็อยู่ในห้องครัวและเมื่อมารีได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหยดลงบนเครื่องรับฟังเสียงเด็กเธอสงสัยว่ามันเป็นเสียงอะไรและเธอพยายามที่จะไปตรวจสอบ แต่เจซัสก็บอกทันทีนะครับว่าเขารู้ว่ามันคืออะไรและเขาจะไปแก้ไขมันให้เอง เขาจึงรีบไปที่ห้องของทารกนะฮะซึ่งเขาตกใจมากเมื่อสังเกตเห็นว่าเลือดได้หยดลงมาจากเปล หลังจากที่จัดการกับปัญหาแล้วนะครับ เจซัสก็นั่งลงพร้อมกับแก้วไวน์ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงลูกชายร้องไห้ผ่านเครื่องรับฟังเสียงเด็กนะครับ แต่เขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าทุกอย่างที่อยู่ในหัวของเขาเนี่ยคือลูกชายที่ตายไปแล้ว แล้วเสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงของใคร และทันทีนั้นคาร์ลอสพี่ชายของเขาก็เดินทางมาถึง เขามาพร้อมกับคริสติน่าแฟนสาววัย 18 ปี มาลีก็มาต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น และคาร์ลอสก็สัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจของเจซัสทันที และก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น มาลีก็ตอบโดยอธิบายถึงโต๊ะราคาแพง เป็นโต๊ะกาแฟของเขาที่พังแล้ว และก็ทำให้เจซุสได้รับบาดเจ็บจากโต๊ะนั้นด้วย คริสติน่ายังพูดนะฮะว่ายังมีเลือดติดอยู่ในเก้าอี้อยู่เลย ดังนั้นเจซุสจึงรีบเดินไปทำความสะอาดทันที เขาก็นั่งลงบนเก้าอี้นั้นทันทีนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครเห็นหัวของทารกที่อยู่ข้างใน และทันทีนั้นคาร์ลอสก็บอกว่าอยากจะเจอหลานชาย แต่เจซัสตอบว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้ทารกนอนหลับได้ ดังนั้นอย่าไปปลุกเลย เพราะเขาควรที่จะกินข้าวก่อน อย่างไรก็ตามคริสติน่าก็บอกว่าเธอชอบดูเด็กนอนหลับ และยังแสดงชุดเด็กที่คุณยายของเธอทำให้อีกด้วย ชุดนี้ทำให้มารีหลงใหลมากๆนะครับ เธอจึงขอให้จีซัสใส่ชุดนี้ให้กับเด็กน้อยทันที เพื่อดูว่าดูน่ารักแค่ไหน แต่การกระทำดังกล่าวกลับทำให้เจซัสโกรธ และเขาก็แสดงพฤติกรรมหยาบคายต่อเธอ ดังนั้นคาร์ลอสจึงขอร้องน้องชายให้สุภาพกับภรรยาของเขาหน่อย แม้ว่าเขาจะรู้สึกหงุดหงิดก็ตาม มารีพยายามคลายความตึงเครียดโดยบอกคริสติน่าว่าเธออยากจะพาคริสติน่าไปดูห้องของเด็กซึ่งเป็นห้องใหม่ หญิงสาวได้มุ่งหน้าไปที่นั่นในขณะที่คาร์ลอสก็ถามน้องชายว่าทำไมเขาถึงหงุดหงิดมากๆ คาร์ลอสคิดว่าเป็นรูทหรือเปล่า และก็เสนอให้แจ้งความหญิงสาวคนนี้กับตำรวจไหม จิซัสยักไหล่แล้วก็บอกว่าเธออายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นและคงจะลืมเขาไปในเร็วๆนี้ ทีนี้เจซัสคิดว่าจะบอกความจริงกับพี่ชายของเขาเพียงสั้นๆ แต่เกิดความกลัวและก็เปลี่ยนใจ จากนั้นตัดกลับมาที่สาวๆนะครับ ทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปยังห้องเด็กที่ตกแต่งอย่างสวยงาม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความสวยงามทั้งหมดนี้ก็ว่างเปล่า เพราะว่าเด็กน้อยจะไม่มีวันที่เหยียบย่างเข้าไปอีกแล้ว ในฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าพวกเขาทั้ง 4 คนอยู่บนโต๊ะอาหาร ซึ่งทุกคนกำลังสนทนากันอย่างสนุกสนาน ยกเว้นแต่เจซัสที่เหงื่อออกมามากมาย เขาดื่มไวน์เพื่อสงบสติอารมณ์และก็เกิดอาการประสาทหลอนและเห็นเลือดอยู่ทั่วทุกแห่ง และหัวข้อสนทนาบนโต๊ะอาหารก็เป็นพ่อแม่เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต มารีจึงถือว่าการดูแลลูกน้อยเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอ และเธอก็เปิดเผยนะครับว่าเธอรักเด็กน้อยมากกว่าสามีของเธอด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงพนักงานขายคนนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พนักงานคนนั้นได้บรรยายเกี่ยวกับโต๊ะและก็เน้นย้ำว่ากระจกบนโต๊ะนั้นจะไม่มีวันแตก ไม่นานหลังจากนั้นคาร์ลอสก็บอกอย่างน่าประหลาดใจว่าเขาและแฟนสาวของเขาเนี่ยก็จะได้กลายเป็นพ่อแม่คนด้วยเช่นกัน และเขาตื่นเต้นมากที่หลานชายและลูกสาวในอนาคตของเขาเนี่ยจะได้เล่นด้วยกัน มารีดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากๆนะครับแต่เจซัสกลับไม่แสดงความตื่นเต้นใดๆกับข่าวนี้เลย ทำให้พี่ชายของเขารู้สึกไม่ดีไปตามๆด้วยเมื่อคาร์ลอสถามว่าเขายังคิดถึงโต๊ะบ้าๆนั้นอยู่ไหมคำถามนี้ก็ทำให้เจซัสฉุนเฉียวขึ้นมาทันที และก็ตอบอย่างหยาบคายว่าเขาจะไม่มีความสุขเพราะพี่ชายของเขาทำลายชีวิตเด็กสาววัย18 ปีด้วยการทำให้เธอตั้งครรภ์ เจซัสยังอ้างว่าการซื้อโต๊ะกาแฟในตอนเช้าเป็นความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา และทันทีที่เขาพูดจบเขาก็รีบไปเข้าห้องน้ำทันที เมื่อเห็นอาการฉุนเฉียวของเขานะครับทุกคนก็เริ่มเป็นกังวลมากดังนั้นคาร์ลอสจึงตัดสินใจคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวในขณะนี้เจซัสก็อยู่ในห้องน้ำตัวสั่นในขณะที่เขากำลังบันทึกข้อความอำลาภรรยาของเขาด้วย เขาสารภาพว่าเขาฆ่าลูกชายตัวน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ขาดความกล้าที่จะบอกเธอโดยตรง เขายอมรับว่าเขาไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป และก็ขออภัยเธอที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องกลายเป็นฝันร้าย ทันใดนั้นคาร์ลอสก็พุ่งเข้ามาหานะครับและก็ถามว่าข้อความนี้เขาบันทึกไว้สำหรับใครต่อมาเขาก็ได้พาพี่ชายมาในห้องของเด็กน้อยและเราก็ได้รู้ว่าเจซัสได้สารภาพทุกอย่างกับพี่ชายของเขาแล้ว และหัวใจของพี่ชายก็หดหู่นะครับเมื่อเห็นว่าทารกไม่มีหัวเมื่อคาร์ลอสถามว่าหัวอยู่ที่ไหนเจซัสก็ตอบว่าอยู่ใต้เก้าอี้ เพราะว่าเจซัสไม่กล้าหยิบมันออกมานะครับเขาได้เปิดเผยว่าเขาตัดสินใจที่จะกระโดดลงมาจากระเบียง และคาร์ลอสบอกให้เขาหยุดพูดไร้สาระและขอเวลาเขาคิดหาทางแก้ไขก่อน ทันใดนั้นมารีก็ปรากฏตัวที่ประตูแล้วก็ถามถึงเรื่องลูกน้อยคาร์ลอสจึงบอกว่าเขายังหลับอยู่และขอให้เธอให้เวลาพวกเขาอยู่กันสองคนสักครู่ มารีเห็นด้วยนะครับแต่เตือนพวกเขาว่าเธอจะต้องปลุกเด็กน้อยในอีก10 นาทีเพื่อให้นมเขา หลังจากที่เธอจากไปนะครับคาร์ลอสก็ปลอบใจเจซัสโดยบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ และพวกเขาต้องการหาทางออกให้กับมารีโดยที่ไม่ทำให้เธอเกิดบาดแผลทางใจ เจซัสยืนกรานที่จะจบชีวิตของเขานะครับแต่พี่ชายของเขาพยายามทำให้เขาสงบลง และก็บอกว่าเขาจะบอกมารีด้วยตนเอง เขาเตือนว่าเขาไม่สมควรให้เธอเห็นเด็กไร้หัวไม่เช่นนั้นแล้วก็จะกลายเป็นแผลเป็นในใจตลอดชีวิตแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์กลับเลวร้ายลง เมื่อรุธมาเคาะประตูหน้าบ้านพร้อมกับสุนัขของเธอแล้วก็เรียกร้องที่จะพบเจซัสให้ได้มารีบอกว่าเขาไม่ว่างนะครับแต่หญิงสาวที่น่ารำคาญก็ยืนกรานว่ามันสำคัญมากๆจู่ๆรุธก็บอกกับเธอว่าเพราะเจซัสจูบเธอในลิฟต์ซึ่งทำให้มารีตกตะลึงอย่างมาก ในขณะเดียวกันนะครับเจซัสและคาร์ลอสกลับเข้ามาในห้องนั่งเล่นพอดีกับที่มารีก็มาถึงในห้องนั่งเล่นพร้อมกับรุธด้วย มารีที่รู้สึกโกรธจัดก็เริ่มซักถามสามีเกี่ยวกับข้อกล่าวหานั้นทันที และเจซัสผู้เคราะห์ร้ายก็พยายามหาคำพูดมาอธิบาย แต่ทันใดนั้น สุนัขของรูธก็เข้ามาใกล้เก้าอี้ และก็เห่าอย่างก้าวร้าว เมื่อรูธสังเกตเห็นศีรษะของทารก คาร์ลอสจึงรีบไปซ่อนศีรษะนั้นทันที และทันทีนั้นมาเรียก็สังเกตเห็นว่าสุนัขตัวนั้นมีเลือดเลอะไปที่ขนปากของมัน เธอก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะเดียวกันคริสติน่าก็เหลือบเข้าไปเห็นศีรษะแล้วก็เริ่มอาเจียนอย่างหนัก เมื่อตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรงที่นี่ มารีจึงเรียกร้องให้ดูสิ่งที่คาร์ลอสซ่อนไว้ว่าคืออะไร เขาขอร้องให้เธอออกไปจากที่นี่พร้อมกับคริสติน่าก่อน แต่มารีไม่ยอมฟัง มารีจะต้องดูสิ่งที่เขาซ่อนเอาไว้ให้ได้ เธอยังคงพยายามต่อไปนะครับ จนกระทั่งในที่สุดคาร์ลอสก็ยอมแพ้และยื่นหัวลูกน้อยของเธอให้กับเธอดู มารีตกใจกลัวมากๆ แล้วก็กรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง ขณะที่โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตาเดียว ในขณะที่คนอื่นๆที่อยู่รอบๆนั้นต่างก็ตกใจและตื่นตระหนกไปพร้อมๆกัน ส่วนทางด้านมารีก็เซไปที่หน้าระเบียง และกระโดดลงเสียชีวิตโดยไม่คาดคิดพร้อมกับศีรษะของลูกเธอ หลังจากนั้นไม่นานนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ และพวกเขาก็ตกใจมากนะครับเมื่อพบว่ามารีกับจิซัสกระโดดลงมาจากหน้าระเบียงเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ ส่วนทางด้านเด็กหญิงรุธก็ประสบกับอาการวิตกกังวลด้วย ในขณะที่คริสติน่าที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เธอก็อยู่ในอาการช็อกและได้รับการดูแลจากแพทย์ คาร์ลอสก็แข็งทื่อไปด้วยเช่นกันนะครับ ไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากประโยคหนึ่งว่าโต๊ะกาแฟ เมื่อภาพยนตร์จบลงนะครับ เราก็จะเห็นว่าจีซัสและมารีได้กลับมาพบกันอีกครั้งในชีวิตหลังความตาย พร้อมกับอุ้มลูกน้อยของพวกเขา และใกล้ๆพวกเขานั้นก็มีโต๊ะกาแฟวางอยู่ ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าขนลุกถึงฝันร้ายที่กำลังทำลายชีวิตพวกเขา และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ